ไอ้เบิร์ด เบิร์ดครับ กินอะไรครับ มาหาเลย ฮะ ไหนมาจุ๊บดิ มาจุ๊บสิ มาจุ๊บดิ หน้ามันเขี้ยวจังเลย ไหนกินอะไร โอ้ กินช็อกโกแลต กินช็อกโกแลตแต่เช้าเลย นะ
น้ำยัง
เอาน้ำไหมครับ อุ้ย เดี๋ยวมันเลอะที่นอน อร่อยไหมครับ ยัมมี่ กินข้าวลูก เร็ว นี่ เบิร์ด แม่
ไม่ใช่ ข้างหน้าเนี่ย ศาลหลักเมือง อันนี้เต้ไปขอที่เนี่ย
ปุ้ง ปุ้ง บ้า เสียง น่ากลัวจังเลย เสียงน่ากลัวมาก
น้องสีอะไร
สีฟ้า
เฮ้ย
สีฟ้า
สีอะไร ไดโนเสาร์สีอะไร สีส้ม โอ้โห
สีส้ม อันนี้สีส้ม
จุ๊บไดโนเสาร์ด้วยเหรอ
อันนี้สีแดง
น้องใครซื้อให้ ไดโนเสาร์ใครซื้อให้ ไหนใครซื้อโอ้ย
เออชี้ชี้ชี้ไปนู่น
ซื้อให้เขา
ป๊าเรียกป๊า
โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ
ป๊าซื้อให้
มามา
เออแล้วมัน
โอ้น่ากลัว น่ากลัวมาก ทำไมน่ากลัวขนาดนี้
เดี๋ยวพอนั้นเราบอกหมอว่าพอนั้นไป อันนี้เขาให้ไปโรงพยาบาลอีกทีน่ะเนาะอันนี้
เจ็บบอล
นึกปัน อย่าบังกล้อง
อย่างนี้แบบ
หมา
หมา
มีช่วงทุกช่วงเวลาเลยเนาะ
ไม่อันเนี้ยที่เขาเขียนน่ะเขาเขียน
อืมใช่
ใจ
ว่าให้เราไปโรงพยาบาลเนาะแต่เราไม่เห็นไง
ชอบไงชอบถ่าย
ใจ
ดีเนาะแบบเก็บไว้ดู
ตกใจ
อืม
เออมัน
เอาแล้วเสร็จแล้วก็เอาไปลงคอมอะไรอย่างงี้ปะ
หล่นไม่รู้มันหล่นตรงอื่นอ่ะวันที่เราดูกันไม่มี
เก็บไว้แบบเป็น
ใช่
เนาะ
save
ก็ยังงงอยู่
save ไว้
แต่ว่าเออหมอโทรแล้วมันก็ไม่เป็นไรเนาะแต่
เอ้าวเห็นพ่อเห็นพ่อไปแล้วเห็นพ่อไปแล้ว
เพราะว่าถึงว่าไม่หมอไม่ส่งมาของนามัยว่าพ่อหมอให้ไปที่โรงพยาบาลเนาะที่อ่านเนาะ
ไปเล่นกับพ่อแล้ว ว้าวเฟี้ยวอ่ะหล่อจังเลยโอ้โหเล่นเล่นเล่น ใส่ดีเด้ ใส่นี้ เนี่ย ว้าว ใส่แว่นด้วย เหมือนใครเนี่ย ขับรถเลยซิ่งเลย ซิ่งซิ่งให้ daddy นั่ง daddy กับ mommy
จัง
ฮะ วาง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 ตัง วางที่เดิม วางที่เดิมครับ อ้าวอ้าวเล่นใหญ่เลย โอ้ยไม่ได้ไว้ตรงนี้ไม่ได้
วันนี้
ครับ ไหนขับรถสิ มอง
ปีปีปี
พี่พี่พี่ ไอ้ครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันลื่นอ่ะลูกตรงนี้ไปตรงนู้น มันเปียก นี่นะคะ หน้าฟาร์ม
ล็อกรถยังอ่ะ
ไปขี่ไป ปวดแล้ว ไอ้ว่า No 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 มี no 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 ไม่ได้ไม่ได้ครับ โอ้แครอทแค่เนี้ย เท่าไหร่เนี่ย บ้าบอ ลูกนี้ติดมาเองนะเนี่ย บรรยากาศนะคะ ต้องไปทางไหนก่อนอะ
นี่น้องมันมีนี่มีหมู เลือกเองนะเนี่ย กว่าจะได้
ไปครับ อุ้ยหมู หมูนอนแอ้งแม้งอยู่ หมูขี้เกียจ
น้องไปทางนี้ก่อนดีกว่าเนี่ยมีเป็ดด้วยน้องเนี่ย น้องทางนี้มีเป็ด
เรามาดูฮาน
มันจะไปหาเพื่อน
กระต่ายฮอลแลนด์
ห้ามดึงหู
กระต่ายฮอลแลนด์ทำไมชอบดึงมีคนชอบดึงหูหนูเหรอ
เขาห้ามดึง
อืม อ่ะนี่ เขากินได้แหละ
เอาให้นมให้นม
อ๋อนุ่มอ่ะ
ให้นม
เขาอิ่มแหละท่าทาง
อุ้ยน้องอย่ามือแหย่มันนะ
ลูก นี่กระต่ายกระโดดเห็นไหมเนี่ย เนี่ยบอกแล้วอย่าเพิ่งซื้อไอติมอ่ะมันเลอะ
เมื่อไหร่น้องจะกัดสักคำเนี่ย
มันไม่ยังไม่กินแม่ไปบอกแล้ว
ฮอลแลนด์ล็อก
เมื่อไหร่น้องจะกินสักทีอ่ะ
นี่นะคะ
กระต่ายกินหญ้า
กระต่ายยักษ์เฟลมิชไจแอน ตัวเมียโตเต็มที่น้อยที่สุดคือ6 กิโล
กินไหมมันกินไหม
อืม
มันน่าจะกินอยู่นะแฟน
น่าจะกินนะคะ ส่วนตัวผู้น้อยสุดคือ 5.9 คือตัวผู้เล็กกว่า ตัวเมียมันอ้วนนะ
บ๊ายบาย
ตัวผู้โตเต็มที่ก็คือ1 ปี 6 เดือน น้ำหนักมากที่สุดไม่ถึง10 กิโล ถึง10 กิโลแค่อย่างนั้น ตัวนั้นก็คือนอนแอ้งแม้งมาก นอนแบบขี้เกียจ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูตอนนี้มันอยากกินขนมแม่เวิร์ดหรือเปล่า เฮ้ยตัวนี้มันอยากกินขนมแม่เวิร์ดหรือเปล่า โอ้ยดูตัวนี้มีไข่
ตัวนี้หันตูด หันตูดให้เวิร์ดอะ
เฮ้ยดูดิไอติมก็ไม่กินไอสักกะคำ
ไม่เขา รู้ไงว่าเราจะต้องมาให้อาหารแน่ๆ เขาก็เลยแบบขอ
เงียบเงียบ
ดูขี้ก็เต็มเลย กลิ่นแรงนะเนี่ย
แม่ถือไอติมเลย
หอมฉุย
ใจ
จ๊ะจ๊ะจ๊ะ ดมอะไรล่ะ จะดมอะไร นี่นะคะ นี่โซนของอ้าวคุณพ่อ
เฮ้ยไอ้วอดอย่าจับ
แดดดี้ก็เข้าไปแล้ว
ไอ้วอดดูเฉยๆเอาป้อนอาหารป้อนอาหาร
<laughs>
ป้อนอาหาร ป้อนแล้วว่าไม่ต้องจับ
เออไปอ้อนอันอื่นบ้างเหรอลูก มันน่าจะอิ่มนะ แย่งกัน เป็ด
ห่านห่าน
อันนี้ห่านลูก ห่านก็ดุจริงเนี่ย
น้องป้อนให้ปากมันดิ
นี่ก็ ไม่เป็นมิตรเท่าไหร่
ไม่กัดหรอก
อุ้ยทำไมมันเชื่องนะเนาะ
ตัวนี้ก็วิ่งมาเลย อันนั้นอะไรอ่ะแม่ นกเหรอคะน่ะ
อันใช่
เหมือนนกยูงเหรอแม่
นกยูง
อ๋อแต่มันไม่ได้ลำแพน
มันไม่ใช่นกยูงแม่
อ้าวแล้วทำไมไม่อยากกินอ่ะ
นกยูงมันจะแพนกยูงมันจะเป็นแบบหาง
ใช่ไหม
สวยๆใช่ใหญ่ๆ
จะยาวกว่านี้ใช่ไหมคะ อืม โอ้ย
เฮ้ยน้องน้องมาทางนี้น้องไปทางนี้ก่อน
ไอ้วอดไปนี่ หนู
โอ้ยไปไวด้วย
นี่ก็ตาม ตะกร้าแครอท
โอ้ย ไม่แม่กลัว
มันไม่กลัวเลยนะ โอ้
เดี๋ยวมันจิกนะ
ไอ้วอด ไม่กลัวนกเลยนก
ไม่รู้นกจะกลัว
เออ อะไรต้องกลัวก่อนกัน
เฮ้ยแต่ตัวเนี้ยน่ารัก
เชื่องมาก เหมือนหมาเลย เชื่องเหมือนหมาเลย แพะเหรอ
เหมือนแพะเลย
อืมเนาะเหมือนแพะ มันไม่ได้ร้องอ่ะ แบบแบบแบบแต่มันเชื่องเวอร์ เป็นมิตรมาก friendly มากเลย มาละ
อย่าวิ่งแรงอย่าวิ่งแรง
เดี๋ยวล้มนะ เดี๋ยวล้ม เดี๋ยวเป็นแผลนะลูก
เออตะกี้เป็นป่ะ
<laughs> ไม่รู้ ต้องดู
เดี๋ยวตกล่อง มาวิ่งตรงทางนี่วิ่งไปทางนู้นแม่ไปแล้วนะ
ไป
อย่าวิ่งแรงวิ่งเบาๆ
อะไรดีตามไม่ทัน อันนี้ก็เป็นนก อันนี้ข้างในมีอะไร อุ้ยเม่น อันนั้นเม่นเว้ย น่าจะใช่นะ ดูขนข้างในเป็นพองๆนะ
ยังไม่เห็นหน้ามัน
เออ แต่มันหลบอยู่ข้างในอ่ะ นี่นกอะไร นกฟินช์เจ็ดสี Seven Color <laughs> อุ๊ย มันเจ็ดสีจริงๆอ่ะ สีรุ้งอ่ะ สวยมากเลย แสง เจ็ดสี หายากนะเนี่ย สีเนี้ยสวยมาก เนี่ย ดูสีดิ สีสวยมาก ขี้ด้วย นี่เม่นค่ะ เม่นน้อย ก็คืออยู่ในรังของเขา อาหารเขานะคะ เหมือนอาหารปลาเลยเนาะ ที่เราไปวัดเราก็จะมีอาหารปลา ถ้าเกิดเราไปจับมันก็จะพอง แล้วก็เป็นหนาม ไปกันต่อ ตัวเล็กไปนู่นแล้ว อุ้ย นั่นระวัง มันไม่เห็นน่ะ มีเครื่องด้วย อย่าขู่สิ กระทิงเหรอ มันคือตัวอะไร อุ้ยอุ้ย กลัวมัน นู่น นู่น You see it? อยู่นู่น นี่ก็ friendly เกิน หนูจะหิวอะไรขนาดนี้ นี่แพะ แบะแบะแบะ คือก็หิวอะลูก ไม่มี ไม่มี ออกลูกครั้งละ1ตัวเอง No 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 มาแตะ อ๋อ no no friendly จริงๆ ไปแล้ว ตาม นี่ก็เป็นสวนน้ำนะคะ อันนั้น อุ๊ย อันนั้นอะไรอ่ะ meerkat มี meerkat ด้วย meerkat นี่เป็นสัตว์หายากนะ มันจะสูญพันธุ์แล้วอะ meerkat ดูในสารคดีอยู่นะคะ ก็จะเห็นอยู่บ่อยๆ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มันจะอยู่แบบหลุมๆหลุมๆอย่างนี้นะ นี่มาละ รู้งาน มาเล่นกล้องเหรอ มาเล่นกล้องเหรอ เขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มๆ นู่นเขาก็คือ ข้าวใหม่ปลามัน เกาะกันอยู่ ไม่ปล่อยเลย รักกันมาก อิจฉา อิจฉา meerkat อุ้ยดูดิ มันนัวเนียกันอะ นี่ก็ตามไม่เลิก <laughs> โอ้ย น่าหมั่นไส้มาก เกาะกันเป็นปลิง ไปแล้ว ไปดูอย่างอื่นกันค่ะ ก็ยังตามเราไม่เลิก <laughs> ไอ้แพะเนี่ย ตามอีก อะไรล่ะลูก คือมันไม่มี nothing bye bye ไม่มีคนเลยนะคะ ค่าเข้าเนี่ย 80 บาทนะคะ เด็กอย่างน้องเอ็ดเวิร์ดอย่างเงี้ย ก็คือไม่คิดนะคะ ก็คือความสูงยังไม่เกินที่เขากำหนด ก็มีสัตว์เยอะแยะเลย อันนี้ก็ อ้าว ยังตามอีก อะไรล่ะลูก หนูจะกลับบ้านกับแม่ไม่ได้นะ โอเค นี่นะคะ ก็บรรยากาศรอบๆก็เป็น สัตว์ที่พาเด็กๆมาเที่ยวเล่นได้นะคะ แล้วก็มีที่นั่งเล่น แล้ววันนี้อากาศดีตรง มันไม่ร้อนนะคะ เพราะฝนมันเพิ่งตก มันก็เลยเหมือนครึ้มๆ แต่มันฝนไม่ได้ลง แต่ก็อากาศมันไม่ได้ร้อนอบอ้าว มันเย็นๆ ก็คือมาวันอากาศดี อุ๊ย นกอีมู ดูสิ นกอีมู เป็นชื่อที่ไม่ค่อยคุ้นชินเลยอะ เขาจะเป็นนกที่กินผลไม้ ดอกไม้ เมล็ดพืช แมลง รวมทั้งสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กเป็นอาหาร เขาต้องการน้ำทุกวันนะคะ วางไข่ครั้งละ 9-12 ฟอง เยอะเนอะ เอานั่นคือต้องการอะไร หมั่นเคี้ยวรั้วหรือว่า แบบอยากไปหาเพื่อนหรือยังไง เอาอะไร อุ้ย สูงจัง นกกระจอกเทศใช่ไหม เฮ้ย ตัวเขาใหญ่มาก น่ากลัว เอาอยู่กับไก่ นั่นไก่อะ เขาอยู่ด้วยกันได้เหรอ เขาอยู่กับไก่ป่าด้วยเหรอ อันนั้น แต่ไม่น่าจะใช่ไก่ป่านะ ไก่อะไรก็ไม่รู้ โอ้ ไก่ป่า นี่เขาอยู่ด้วยกันได้อะ งง เขาเป็น friend กัน เขา add friend กัน คนอื่นก็ไปกันนู่นแล้วนะคะ นี่ก็เดินโอเอ อุ๊ย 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 ว้าว What นกกระจอกเทศ นั่นก็นกกระจอกเทศ นี่ก็พ่อแม่ลูก ใช่ไหม ดูยังไงตัวผู้ตัวเมีย นกกระจอกเทศนะคะ เป็นสัตว์ที่ชอบกินในทุ่งกว้างรวมกันเป็นกลุ่ม อยู่กันเป็นฝูง อยู่ร่วมกับฝูงม้าลายด้วย แล้วก็ยีราฟ เพราะว่าเขาเหมือนกับอยู่แบบพึ่งพาอาศัยกันเนาะ โอ้ ก็คือรู้เพราะว่าอะไร อ่านป้ายนะคะ อ่านป้ายล้วนๆ ความรู้เราเยอะ ความรู้อยู่รอบตัว อันนี้ก็ลักษณะน่าจะเป็นอารมณ์แบบคาเฟ่เนาะ ถ้าเป็นก่อนโควิดก็คงจะมีร้านอาหาร คิดว่านะ แต่ตอนนี้ก็คือแทบจะไม่มีคนนะคะ เหมือนจองแบบ private อะวันเนี้ย แล้วก็มาเดินกันเอง อุ๊ย น่ารักมาก นี่เขาเรียกอะไรนะ กวางใช่ไหม กวางเรนเดียร์ปะ อุ๊ย เขาก็น่ารักมากเลยอะ เยอะมาก เยอะมากเลยอะ แต่ท่าทางเขาจะอิ่มอะนะ เขาก็เลยไม่มีแบบวิ่งมาเลย ตอนนี้ก็ เอ็ดเวิร์ดก็ไปนู่นแหละ นี่ก็เป็นซุ้ม มัลเบอรี่ มีแปลงมัลเบอรี่ด้วยก็คือ ต้นไอเนี้ย เนี่ยค่ะ ที่มันจะเป็นลูกแบบ สีม่วงอะมัลเบอรี่อะ แต่ช่วงนี้ยังไม่ใช่หน้ามันที่มันจะออก ที่บ้านก็มีเหมือนกัน เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นหูกวางเหรอ ไม่น่าจะใช่ ลมก็เย็นดีนะคะวันนี้ ลมอ่อนๆ อากาศไม่ร้อน ก็คือโอเคเลย เหมือนจองแบบ private จริงๆอะทุกคน จะ
ดูนะเยอะแยะเลยนะ
ชอบโอ้ดูมัน ชอบโอ้ดูมัน พร้อมเซลฟี่
มองกล้อง
ไม่กลัวเลย
มอง โอ้โหโอ้โหโอ๊ย
โอ้โห
โอ๊ย
<laughs>
โอ๊ยจะเป็นไก่ไปละ ไอ้วันมีน้ำมีจอง โอ๊ย
โอ้ยตกใจ ทำไมว้าย
เป็นไก่
พี่เบิร์ด มาก็กลัว ทำไมหงอนที่หน้ามันเป็นอย่างนั้นกันทุกตัวเลย
ไก่หนีแล้วอ่ะ
น้องเดินเบาๆถึงจะจับได้
นี่นะคะ อันนี้ก็น่าจะไก่แหละ แต่เขาปล่อย รับแขก
โอ้ย เร็วจับให้ได้